สวัสดีค่ะ คนโสดนะคะ Random นี้ มาดูซิว่าคุณรู้สึกอย่างไรตอนนี้นะคะ ความรู้สึกของคุณสำหรับคนโสด โสดสนิทอะนะ ไม่มีคนรักทักหาแชทเชิดเงียบเหมือนโทรศัพท์พัง มาดูว่าตอนนี้คนโสดคุณรู้สึกกับตัวเองแบบไหน คุณมีอารมณ์แบบไหนนะคะ อืม มาดูกัน คุณมีอารมณ์แบบไหนกันนะนะคะ หมอจะใช้ The Witch Tarot นะคะ Justice คุณต้องการความยุติธรรม คุณได้รับความยุติธรรม คุณมีความรู้สึกว่า เออ ฉันได้รับความยุติธรรมแล้วนะ อืมคุณมีความรู้สึกว่าคุณได้รับความยุติธรรม <coughs> นะคะ เออ ขออภัย โอ้ย โทรศัพท์นะคะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณได้รับความยุติธรรม Page of Pentacles คุณมีความรู้สึกว่าคุณจะไม่ทำอะไรแล้วอีกต่อไปเนาะ Page of Pentacles นะคะ จะไม่ไขว่คว้า จะไม่วิ่งไล่ล่าความรักหรือเปล่า มาดูกันว่าไพ่ต่อไปออกมาแบบไหน อืม รู้สึกปิดใจ รู้สึกมีกำแพง รู้สึกไม่เอาแล้วนะคะ อาจจะเข็ด อาจจะกลัวความรักไปแล้วนะ ได้ อืม ปิดกั้นมีกำแพงสูงมากนะ ตอนนี้ทำงานดีกว่า นี่คือความคิดความรู้สึกของคุณนะ คุณอาจจะมีความคิดความรู้สึกว่า ขอทำงานดีกว่านะ ไม่อยากมีใครอืมแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวรอก่อน อ่านะคะ เหมือนคุณแบบทำงานดีกว่านะคะ เพราะว่า รู้สึกคุณอาจจะเคยนะคะ คือคิดว่ามันมีอยู่จริง นะคะ ความรักความสัมพันธ์ ที่ดี นะคะ แต่ตอนนี้คุณอาจจะ ปิดใจแล้วนะคะ แล้วก็นิ่งนะคะ ได้มากขึ้นนะ ไม่ได้สนใจ ไม่ได้ตื่นเต้น ไม่ได้รอคอย อืม คุณกลับมารักตัวเองได้ขั้นสุดแล้วนะคะ สี่เหรียญ ผู้คนเหล่านั้นที่เคยผ่านเข้ามาในชีวิตคุณ เป็นคนสร้างสถานการณ์นี้เกิดขึ้น เป็นคนที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนี้ นะ แล้วก็ตัวคุณได้เปลี่ยนไปแล้ว คุณอาจจะเป็นชาวธาตุดินหรือธาตุลมหรือราศีกรกฎ เมื่อก่อนคุณอาจจะเคยแบบ มีความสัมพันธ์กับคนไกลๆอะไรอย่างเงี้ยนะ คนโสด ตอนนี้คุณอาจจะสนุกกับการทำงานหรือไม่ก็การงานนะคะ คุณหันกลับมารักตัวเองมาโฟกัสเรื่องการงานเนี่ย มันก็ทำให้ ทุกวันนี้นะคะ แค่ในเรื่องของงานเนี่ย มันก็มีอุปสรรค มันก็มีปัญหานะคะ อืม หรือคุณอาจจะคิดว่าเวลาคุณมีความรักความสัมพันธ์ มันอาจจะเหมือนกับว่ามันชอบมีปัญหาในความสัมพันธ์ มันชอบมีคอนฟลิกต์ มันชอบมีประเด็น มันไม่เคย smooth มันไม่เคยราบรื่นเหมือนคู่อื่น อะไรอย่างเงี้ย คุณก็เลยเลือกที่จะ โอเค ไม่มีได้ความรัก ไม่มีดีกว่านะ เพราะมันสร้างปัญหา สร้าง energy ลบๆให้กับคุณอยู่เสมอ มันเป็นตัว มันไม่ได้มา support ทำให้ชีวิตคุณดีขึ้น มันไม่ได้มาช่วยส่งเสริมนะคะ ทำให้คุณรู้สึกว่า ไม่แน่ใจ ลังเล ไม่มีความชัดเจนนะคะ คุณอาจจะเคยเจอความสัมพันธ์ที่แบบว่า ไม่เคยมีความชัดเจน ไม่เคย เอ่อ ไม่เคยมาชัวร์นะคะ ในความสัมพันธ์นะ คุณเลยรู้สึกว่า ไม่ศรัทธาในเรื่องนี้ ความรักคนโสดนะ Random นี้เป็นของคนโสดสนิทเท่านั้นนะ คนโสดที่มาดูว่าคุณรู้สึกยังไงกับตัวเอง คุณรู้สึกยังไง คุณรู้สึกว่าทุกครั้งเลยที่มีความรักความสัมพันธ์ มันมักมีอุปสรรค ไม่อุปสรรคเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ หรือมีประเด็นกัน มีปัญหากัน ทะเลาะกัน หรือไม่เคย ไม่พบ ไม่พบ ไม่พบจุดลงตัวของความสัมพันธ์ ทั้งที่คุณก็ไม่ได้เป็นคนที่สร้างปัญหานะคะ ในความสัมพันธ์ แต่มักจะเกิดสถานการณ์ที่ทำให้คุณไปต่อได้ยากและลำบากทุกครั้ง อืมสุดท้าย บทสรุปสุดท้ายของความสัมพันธ์มักจะลงเอยด้วย คุณเป็นผู้ถูกกระทำเสมอ คุณเป็น เอ่อ มีเรื่องราวที่ทำให้คุณเจ็บปวดเสมอนะคะ สิบดาบ อืม มีทั้งเรื่องหึงหวง มีทั้งเรื่อง อ่า จับผิดกัน ทะเลาะกัน มีทั้งเรื่องความหวาดระแวง ไม่ไว้ใจ มีทั้งเรื่องระยะทางเข้ามาเกี่ยวข้อง ทำให้คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ ความสัมพันธ์มันไม่เพอร์เฟกต์นะคะ ไม่ ไม่มีอะไรที่ ที่ทำให้คุณรู้สึกว่าสามารถ control ได้เลย อืม อืม คุณทำงานเก่งนะ แต่คุณ คุณไม่ คุณทำงานเก่ง คุณเชื่อว่าการทำงานสามารถควบคุมได้ แต่ความสัมพันธ์เป็นอะไรที่ควบคุมไม่ได้เหนือความคาด เหมือน เหนือความควบคุมนะคะ ของคุณ คุณไม่สามารถ เอ่อ ประสบความสำเร็จในเรื่องของความสัมพันธ์ได้ ความรักคนโสดนะ คุณอาจจะเป็นธาตุลม ธาตุไฟ ธาตุดินนะ ที่เห็นธาตุน้ำมาหมดนะทุกธาตุ คุณมีความรู้สึกว่ามันนะ จับต้องไม่ได้ แล้วก็มีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหา เพราะฉะนั้นคุณก็เลยหันหน้า หันหลังให้กับความสัมพันธ์ทุกความสัมพันธ์ แปดถ้วยนะคะเนี่ย ไพ่แปดถ้วย ต้องขออภัยนะหมอเป็นภูมิแพ้นะคะ ก็จะคันยิบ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  แล้วก็พอเหงื่อออกปุ๊บก็เป็นเลย อืม อันนี้เพิ่งอาบน้ำเสร็จนะเนี่ยนะคะ ไม่ได้ช่วยอะไร อืม คุณ เป็นคนที่สมควรได้รับความรักนะ อืม คุณทั้งเป็นทั้งผู้ให้แล้วก็ผู้รับที่ดี นะหมอมีความรู้สึกคุณ คุณมีทั้ง อ่า เนี่ย คุณเป็น เป็นสอง part คุณมีทั้งความ ความแบบแข็งแกร่งในตัว Queen of Swords แล้วมีทั้งความอ่อนโยนเหมือน Queen of Cups นะคะ คือเหมาะที่จะเป็นคนรักที่ดีของใครได้นะคะ หนึ่งถ้วย คุณมีใจที่บริสุทธิ์ มีใจที่รักจริง มั่นคงนะ แต่ก็ไม่เคย ก็ แต่ก็ไม่เคย success นะคะ แต่ก็ไม่เคยสำเร็จ ทำไม หมอมีความรู้สึกอย่างนั้นนะ ก็เลยไปโฟกัสเรื่องของการงาน การเงิน ความมั่นคงนะคะ มาเป็นอันดับแรกนะ คุณคิดว่าเมื่อถึงเวลา